มีคนอยากครอบครองหัวใจของคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สามไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สิบเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกร พฤษภกัน สี่ดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุลกุม The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ เป็นคนที่มีบุคลิก มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุผล มีความนิ่งนะคะ ไม่พูดมาก เก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนที่มีเสน่ห์ เสน่ห์จากความ ความเก่ง ความเป็นผู้ใหญ่ ความมีเหตุผล รักครอบครัวนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิต อาจจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดก็ได้นะคะ เก็บเนื้อเก็บตัว ผ่านความผิดหวังความเสียใจมาก่อนก็ได้นะคะ ยังไม่อยากจะชัดเจนกับใคร ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ไม่ใช่คนโสดแบบโสดสนิท โสดมีตัวเลือก โสดมีคนเข้ามา โสดยังไม่ได้ตัดสินใจเลือก ขอเวลาดูอีกหน่อย หรือจริงๆแล้วมีเป้าหมายในชีวิตที่รอคอยแล้วก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่อยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณเขาคือใครนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณเขาคือใคร คนที่อยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณเขาคือใคร เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Temperance พลังงานของคนราศีธนู The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดินมาครบทั้งสี่ธาตุเหมือนกันทั้งคู่นะคะ เป็นคนใจร้อนด่วนตัดสินใจนะคะ ปุบปับฉับพลันนะคะ แต่ถึงเวลาจะใจเย็นก็ใจเย็นมากๆ ถึงเวลาที่จะใจร้อนก็หุนหันพลันแล่นสุดๆ เป็นคนโสด โสดไม่สนิทเหมือนกันนะคะ โสดรอคอยใคร โสดคิดถึงใครนะคะ โสดมีคนในใจคนที่คิดถึงสำคัญมากๆ อยากจีบ อยากแสดงออก หรืออยากได้โอกาสนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณและเขารู้จักกันแล้วนะคะ ความรักอาจจะยังไม่ชัดเจน หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ความรักมีปัญหามีประเด็นกันก่อนหน้านี้ ช่วงนี้อยู่ในขั้นให้เวลากันและกัน หรือว่ากำลังมองดู กำลังสืบกำลังส่องพฤติกรรมของแต่ละฝ่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณมีพลังงานของการมองดู เฝ้าดู รอดูอยู่ห่างๆ ภายใต้ความนิ่ง เก็บอาการ ไม่ได้แสดงออกนะคะ แต่ในใจ ในความคิด ในความรู้สึกเหมือนโฟกัสที่ใครบางคน คนใดคนหนึ่งอยู่ ตัวเขานะคะ แม้จะโสด โสดแบบมีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ ไปไหนไปทำอะไรได้ทำ ดูแล take care ตัวเองบุคลิกดีมากๆนะคะ แต่ในใจยังมีการรอคอย เฝ้าคอย มีบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมากๆ จับไว้ไม่ปล่อยสำคัญกว่าคนอื่นใด แล้วก็มีความรักที่ยังคงอยู่ใน ในความรู้สึก มีความรักยังอยู่ในใจ ยังอยากมอบความรักให้ใครสักคน มีพลังงานของปัญหาประเด็น การแตกหัก การเลิกลา การทะเลาะขึ้นมาด้วยนะคะ มีเกณฑ์มากๆนะคะ ว่าน่าจะเป็นคนคุ้นเคย คนเคยรักนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยากได้หัวใจของคุณ หรือว่าเขาถึงอยากครอบครองหัวใจของคุณ อยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณ เพราะอะไรนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงอยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณ ขอไพ่บอกที ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ทำไมเขาถึงอยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณ ทะเลาะนะคะ หึงหวง ไม่เข้าใจ เลิกลา หันหลังให้กันก่อนหน้านี้นะคะ บางคู่ที่ไม่ได้เลิกลาก็อาจจะเป็นการโกรธกันงอนกันนะคะ ไม่เข้าใจกันหันหลังให้กันยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้เคลียร์ใจกันนั่นเองนะคะ Wheel of Fortune เป็นการเรียนรู้เป็นบททดสอบของชีวิตที่เข้ามาทดสอบความรู้สึกของคุณทั้งคู่ที่มีให้ต่อกันหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่จะต้องได้พบเจอเพื่อที่จะได้เรียนรู้ เพื่อที่จะได้ก้าวผ่านเรื่องราวนี้ไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ความผูกพันความจริงใจ ความรักนะคะ แม้จะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันห่างเหินกันยังคงมีความรู้สึกดีๆที่ยังคงเชื่อมถึงกันอยู่นั่นเองนะคะ คนรักความรักความสุขหนึ่งเดียวในหัวใจนะคะ คุณมี The Emperor ความรู้สึกของเขา การอยากครอบครองนะคะ มีพลังงานของ The Empress เป็นพลังงานของคู่นะคะ คู่แท้ยังรักมีกันและกันหนึ่งเดียวในหัวใจนั่นเอง เขายังคงรักคุณแล้วก็รักมากๆด้วยนะคะ The Hermit นะคะ ไม่มีใครมีแค่คุณเพียงคนเดียว แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องแก้ไขปัญหา หากมีการนิ่งเงียบเงียบหายกันมาสักพักถึงเวลาที่จะแก้ไขแล้วนั่นเองนะคะ ถือตะเกียงสองนำทางแล้วนะคะ ไม่อยากอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆ ไม่อยากอยู่แบบไม่เข้าใจกันแบบนี้อีกแล้ว หาทางออกแก้ไขปัญหาดีกว่านะคะ พลังงานมีการนิ่งเงียบ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันหลังจากที่ทะเลาะกัน ให้เวลากันและกัน หรือว่าอาจจะลดสเต็ปสถานะความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ หากมีปัญหามีประเด็นกับใคร เคยคบเคยคุยกับใคร แล้ว มีประเด็นกันนะคะ ไม่เข้าใจกัน แต่ยังตัดใจจากกันไม่ได้ แม้ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ใครคนอื่นเข้ามา หรือว่าจะมีความสุขดีกับการใช้ชีวิตที่เป็นอยู่ในตอนนี้ แต่คุณก็ยังไม่ได้ชัดเจนกับใคร แล้วในใจเหมือนยังมีเขา หากว่าอยากสร้างครอบครัวก็อยากให้เป็นเขา หรือว่ายังคงมีการแอบมองแอบตามแอบส่องเขาอยู่เช่นกันว่าเขามีใครไปหรือยัง เขาเป็นยังไงบ้าง เขาจะคิดถึงคุณไหม เขารู้สึกยังไง เขาโพสต์อะไรนะคะ มีการตามมองตามสืบตามส่อง หรือว่า มีการสอบถามถึงตัวเขาผ่านใครสักคน คนที่คุณทั้งคู่รู้จักว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวคุณก็ยังลืมเขาไม่ได้ เขาคนนั้นนั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้ อยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณ ความรู้สึกของความแตกต่าง ความแตกแยก ความไม่เข้าใจ ความเหินห่าง ความห่างไกล ทำให้เหมือนกับความคิดถึงความโหยหาชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ ทะเลาะไม่เข้าใจทิฐิอีโก้หันหลังให้กัน ไม่ได้พูดไม่ได้เคลียร์ใจกัน เป็นบททดสอบที่จะต้องเข้ามาให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้ ได้ปรับใจ ได้รู้จักรู้ใจตัวของตัวเองใจของตัวเองด้วยทั้งคู่นะคะ แล้วก็พอสิ่งแย่ๆจบไปนะคะ วงล้อของวัฏจักรชีวิตนะคะ Wheel of Fortune เนาะ หมุนวนนะคะ มีการหมุนวนเป็นวงกลม สิ่งหนึ่งจบไป สิ่งใหม่เริ่มต้น แล้วก็สิ่งเก่าที่จบไปก็ได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ได้ปรับปรุง สถานการณ์ต่างๆ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ความโกรธก็จะเบาบางลงไป ความคิดถึงก็จะเข้มข้นขึ้นมาด้วยนั่นเองนะคะ ความรักก็จะเข้มข้นขึ้นมา แล้วก็หาทางออก ปรับปรุง ปรับใจ แก้ไขนะคะ กลับมาเป็นเจ้าของหัวใจกันเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ นี่ก็คือพลังงานของคนที่อยากครอบครองหัวใจของคุณ อยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณ คนเคยรัก คนคุ้นเคย มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่ออราเคิลกันสักหน่อยนะคะว่าเขามีอะไรที่อยากบอกกับคุณไหมนะคะ คนที่มีปัญหามีประเด็นกับคุณนะคะ คนที่อยากกลับมาครอบครองหัวใจของคุณในตอนนี้นะคะ เขามีอะไรที่อยากบอกกับคุณอีกไหม ขอสักห้าประโยคนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาที คำพูดที่เขาอยากบอกกับคุณคืออะไรนะคะ คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ มันไม่ง่ายเลยนะคะ ในชีวิตที่ไม่มีคุณหรือว่าการปล่อยมือจากคุณ คุณอาจจะไม่รู้ แต่จริงๆคือมันยากมากๆนะคะ กับชีวิตที่ไม่มีคุณนะคะ เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอีกครั้ง อยากกลับมามีกันและกันเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ บางครั้งนะคะ คุณทั้งคู่ก็รู้ว่าเขาก็ยังไม่ใช่คนที่ดีที่สุดดีเพียงพอสำหรับคุณนั่นเองนะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงเขารักคุณ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการประชดประชันนะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมไม่คู่ควรกับคุณนะคะ ปล่อยมือจากคุณ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตรงข้ามกับความรู้สึก อาจจะเป็นการทำร้ายความรู้สึกของคุณ อาจจะเป็นการทดลองทดสอบหัวใจของคุณทั้งคู่ก็ตามนะคะ แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มีอิทธิพลสำหรับหัวใจของเขามากที่สุดก็คือคุณ ยิ่งห่างเหิน ยิ่งห่างหาย ยิ่งห่างไกล ยิ่งคิดถึงมากๆนะคะ ยิ่งรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากมายขนาดไหนนั่นเอง นี่ก็เป็นคำสารภาพคำพูดในใจของเขา คนที่ตอนนี้อยากครอบครองอยากเป็นเจ้าของหัวใจของคุณนะคะ